สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผม BT2 Movie จะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Hanson and the Beast ป่วนหัวใจยายปีศาจเป็นหนังปี 2017 นะครับ หนังจะเล่าถึงเรื่องราวโลกยุคปัจจุบันที่มีปีศาจปะปนใช้ชีวิตแอบแฝงอยู่กับมนุษย์ เลยจำเป็นจะต้องมีองค์กรคอยควบคุมปีศาจและมีกฎเกณฑ์และข้อห้ามต่างๆ เช่น ห้ามเปิดเผยตัวตนให้มนุษย์เห็น ส่วนสิ่งต้องห้ามที่สำคัญที่สุด คือห้ามมีความรักกับมนุษย์เด็ดขาด หากปีศาจตนใดทำผิดกฎจะต้องโดนลงโทษขั้นรุนแรง แล้วเรื่องราวของหนังจะเป็นยังไงต่อนั้น เชิญรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องกันเลยนะครับหยวนสวยเขาคือพระเอก เขาเป็นคนประเภทหนี้ท่วมหัวเหมือนกับแอดเลยนะ แล้ววันนี้พระเอกเนี่ยก็ได้นัดบอดกับหญิงตุ้ยนุ้ยคนหนึ่ง พระเอกก็ได้บอกกับหญิงตุ้ยนุ้ยคนนั้นว่า หลังจากอยู่กินด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ขอมีอะไรกับเธอนะครับ พอหญิงตุ้ยนุ้ยที่ได้ยินพระเอกพูดเนี่ย เธอก็ได้ด่าพระเอกแบบเสียหายๆจนพระเอกเนี่ยถึงกับต้องลุกหนี แต่ก่อนที่พระเอกจะไป หญิงตุ้ยนุ้ยเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอก ว่าคืนนี้เขาบริการให้กับเธอดี หญิงตุ้ยนุ้ยก็จะใช้หนี้ให้กับพระเอกจนหมด ทางพระเอกก็ไม่สนใจ แล้วก็ได้หยิบเค้กเนี่ยกลับบ้านไปเลยนะครับ ในระหว่างเดินทางกลับก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยแอบมองพระเอกอยู่ แล้วเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเสี่ยวไป เธอคือนางเอกสุดสวยของเรานะครับ ส่วนที่ทำงานและที่พักของพระเอกเนี่ยก็อยู่ในสวนสัตว์ด้วยนะ ในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังตักขี้ช้าง ก็ได้มีข้อความจากหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยได้นัดบอดกับพระเอก จากนั้นพ่อของเขาเนี่ยก็ได้โทรมาแล้วเรียกพระเอกว่าสายลับหมายเลข3ในขณะที่พ่อเนี่ยกำลังคุยกับพระเอก พยาบาลสาวก็ได้บอกว่าให้พระเอกเนี่ยนำเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาล ไม่อย่างนั้นพ่อของพระเอกเนี่ยจะได้ไปนอนข้างถนน พอพระเอกที่ได้ยินเขาเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางที่จะได้เงินมาจ่ายค่ารักษาให้กับพ่อ แต่พอมาถึงสถานที่นัดบอด พระเอกเนี่ยก็แปลกใจนะ ว่าคนที่นัดบอดของเธอเนี่ยมีอายุตั้ง 40 ปี แต่ทำไมถึงหน้าเด็กจัง นางเอกก็ได้แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยชื่อเสี่ยวไป แล้วดันชื่อตรงกับคนที่พระเอกเนี่ยนัดบอดเอาไว้ ส่วนนางเอกก็ไม่รู้กระหายน้ำมาจากไหน เธอกินน้ำของพระเอกจนหมด แถมยังเอาน้ำในโถปลาทองมากินด้วยนะครับ จากนั้นเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่า เธอได้ออกตามหาเขามานานแล้ว แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจสิ่งที่นางเอกพูดเลยนะ พอเขาได้มองไปเห็นแก๊งทวงหนี้ พระเอกจึงรีบหนีไปที่ห้องน้ำแต่ก็ไม่รอดนะครับ เจ้าหนี้ก็ได้ทำโหดตัดนิ้วของตัวเองนะและนำมาชิม พระเอกที่กลัวมากก็ได้บอกกับเจ้าหนี้ไปนะ ว่าเขากำลังจะได้เงินจากการนัดบอดกับสาวๆ เจ้าหนี้จึงให้โอกาสกับพระเอกและปล่อยพระเอกไป พอกลับมาถึงบ้านนางเอกเนี่ยก็ได้โผล่มา เธอบอกกับพระเอกว่าตัวเธอเนี่ยก็คือจิ้งจอกที่พระเอกเคยช่วยชีวิตเธอไว้ในวัยเด็ก ในตอนนั้นเธอได้โดนน้ำกรดสาดใส่ แต่พระเอกเนี่ยก็ได้เอาตัวมาบังไว้ และนั่นก็ทำให้หน้าอกของพระเอกเนี่ยมีแผลเป็น ทางด้านของพระเอกก็ยังไม่เชื่อ เธอจึงขอเหล้าของพระเอกเนี่ยมาดื่ม เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้กลายร่างเป็นจิ้งจอก พอนางเอกได้กลายร่าง พระเอกเนี่ยก็ได้ตกใจแล้ววิ่งหนีไปเลยนะ จากการกลายร่างของเธอเนี่ยมันผิดกฎ หัวหน้าสำนักงานดูแลปีศาจก็ต้องออกมาจัดการกับเธอ เมื่อหัวหน้ามาถึงก็ได้ช่วยพระเอกจากการตกตึกไว้ได้ทัน หลังจากนั้นก็ได้ส่งแมลงไปลบความทรงจำของผู้คนแถวนั้น ส่วนนางเอกที่คืนร่างเป็นมนุษย์ เธอก็ได้ตบไปที่หัวหน้า ลูกน้องต่างก็แปลกใจนะที่เธอเนี่ยสามารถตบหัวหน้าได้ ลูกน้องจึงเล็งปืนไปที่เธอ แต่หัวหน้าเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้ เช้าวันต่อมาพระเอกที่กำลังถูกทวงหนี้ จู่ๆนางเอกเนี่ยก็ได้โผล่มา เธอก็ได้ขอโทษกับพระเอกที่มาช้าเพราะเธอเพิ่งส่างเมา ทางด้านของพระเอกก็ได้แต่แปลกใจนะว่าทำไมเจ้านี่ถึงวิ่งหนี พอพระเอกหันมาเขาเนี่ยก็ตกใจกับใบหน้าของเธอแล้ววิ่งหนีไปเลยนะครับ ทางด้านหัวหน้า ในตอนเนี้ยพวกเขาเนี่ยต่างก็หนักใจกันมากเลยนะกับการแปลงร่างของนางเอก ส่วนนางเอกที่ไล่ตามพระเอกมา เธอบอกกับพระเอกว่าพระเอกไม่ควรทำตัวให้ BOT เนี่ยสนใจ เพราะตอนนี้สำนักงาน BOT กำลังจับตาดูมนุษย์กับปีศาจอยู่ แล้วเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอจะแต่งงานกับพระเอก ถ้าพระเอกต้องการให้เธอทำอะไร เธอเนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่าง พระเอกจึงขว้างก้อนหินไปให้เธอเก็บ แล้วใช้จังหวะเนี่ยหนีนางเอกเลยนะครับ ภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักงานดูแลปีศาจ แล้วความซวยก็ได้มาถึงผอ.ของ BOT เนี่ยก็ได้โผล่มา แล้วถามกับหัวหน้าว่าทำไมถึงไม่จัดการกับเสี่ยวไปที่กลายร่างเป็นจิ้งจอก แต่ในระหว่างที่ผอ.กำลังพูด ลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ซุบซิบกันผอ.จึงเชือดไก่ให้ลิงดูโดยการฉีดยาอะไรบางอย่างให้กับลูกน้องคนนั้น แล้วลูกน้องคนนั้นก็ได้ถูกยิงแล้วกลายเป็นแมวไปเลยนะครับ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังเซ็นสัญญาที่จะแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง ส่วนนางเอกที่เพิ่งกลับมาจากการเก็บหินที่พระเอกเนี่ยขว้างไป เธอเนี่ยก็รู้ว่าพระเอกหลอก แล้วหนีเธอมาหาสาวอื่น เธอก็โมโหมากแล้วบอกกับหญิงสาวไปว่าเธอเนี่ยคือเมียของพระเอก พอสาวๆที่รู้ว่าพระเอกเนี่ยมีเมียแล้วก็ได้ขอตัวกลับ นางเอกก็ได้ดึงแขนของพระเอกเนี่ยจนเสื้อขาด แล้วพระเอกก็ได้โมโหมาก เขาได้ด่านางเอกไปว่า เธอเนี่ยเป็นปีศาจ เธอจะมารักเขาได้ยังไง ในตอนนี้พ่อของเขาก็ได้นอนอยู่ที่โรงพยาบาล และเขาก็มีหนี้ก้อนโต แล้วพระเอกก็ได้พูดต่ออีกว่า เขาจะอยู่กับใครก็ได้ที่ให้เงินกับเขา พอพระเอกพูดจบนางเอกเนี่ยก็ถึงกับจ่อยไปเลยนะ ต่อมาในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังเดินผอ.ของ BOT เนี่ยก็ได้โผล่มา แล้วบอกกับพระเอกว่าเขาเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ แล้วได้เล่าเรื่องราวของปีศาจให้กับพระเอกฟัง เมื่อ 65 ล้านปีก่อนได้มีอุกกาบาตเนี่ยตกลงมาสู่พื้นโลก แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือยานของเอเลี่ยน เมื่อเวลาผ่านไปเซลล์ของเอเลี่ยนที่สูงส่งเนี่ยก็ได้เข้ามารวมกับสิ่งมีชีวิตบนโลก แล้วใช้ชีวิตปะปนกับมนุษย์จนถึงปัจจุบัน จากนั้นผอ.เนี่ยก็ได้เข้าเรื่อง เขาก็ได้บอกให้พระเอกนำยาตัวเนี้ยไปฉีดให้กับนางเอก ถ้าพระเอกทำสำเร็จผอ.เนี่ยจะปลดหนี้ให้ แล้วพระเอกเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ต่อมาพระเอกก็ได้มานั่งคิดอะไรบางอย่าง แล้วนางเอกเนี่ยก็ได้โผล่มา ตัวของเธอเนี่ยก็มอมแมมไปหมดเลยนะ เพราะเธอเนี่ยไปหาเก็บขยะมาขายเพื่อนำเงินเนี่ยมาให้กับพระเอก ในขณะที่นางเอกเนี่ยกำลังนั่งหงอย พระเอกเนี่ยก็คิดที่จะฉีดยาให้กับเธอ แต่เขาเนี่ยก็ทำเธอไม่ลงนะครับ จากนั้นพระเอกก็ได้เล่าให้เธอฟังว่า เขานำเงินเก็บทั้งหมดของพ่อเนี่ยไปลงทุนกับการถ่ายหนัง แต่มันก็ล้มเหลว จนทำให้เขาเนี่ยมีหนี้ท่วมหัว เมื่อพ่อของเขารู้เรื่อง พ่อเนี่ยก็สลบไป พอฟื้นขึ้นมาพ่อของเขาเนี่ยก็เสียสติ แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้พูดถึงคนที่เป็น FC ของเขา นางเอกจึงบอกว่าเธอนี่แหละคือ FC ของพระเอก จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้ไปทำงานเป็นเด็กดิ้ง แล้วชายที่มาใช้บริการเนี่ยก็บอกว่า สาวๆคนไหนที่มีขาสวยที่สุดเนี่ยจะได้รับเงินก้อนนี้ไป นางเอกที่ต้องการเงินมากเนี่ยเธอจึงเสนอตัวแถมยังให้ชายคนเนี่ยจับขาเธอด้วยนะครับแต่เธอเนี่ยก็ยังไม่ได้โดนจับพระเอกเนี่ยก็ได้โผล่มาและห้ามไว้ได้ทันพอพระเอกพาเธอออกมาได้เขาเนี่ยก็ได้เล่าให้เธอฟังว่าได้มีศาสตราจารย์คนหนึ่งจ้างให้เขาเนี่ยนำยาตัวเนี่ยมาฉีดให้กับนางเอกแล้วถ้าพระเอกทำสำเร็จศาสตราจารย์คนนั้นจะปลดหนี้ให้กับพระเอกนางเอกเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปชายคนนั้นไม่ใช่ศาสตราจารย์เขาคือผอ.ของ BOT ที่กำลังไล่ตามจับเธออยู่แล้วนางเอกเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกไปอีกว่าถ้าเรื่องเขาที่ฉีดยาให้กับเธอแล้วมันจะทำให้พระเอกเนี่ยหมดหนี้เธอเนี่ยก็ยอมทางด้านพระเอกที่ได้รับรู้ถึงความบริสุทธิ์ใจของเธอเขาจึงตัดสินใจจูบเธอเพราะในตอนเนี่ยพระเอกได้ตกหลุมรักนางเอกเข้าซะแล้ว พอกลับมาถึงบ้านนางเอกเนี่ยก็ได้ทำสัญลักษณ์ที่มือของเธอกับพระเอกว่าทั้งคู่เนี่ยได้แต่งงานกันแล้วนางเอกก็กระซิบบอกกับพระเอกว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอช่วยเบาๆกับเธอหน่อยพอนางเอกพูดจบเธอเนี่ยก็ผลักพระเอกเนี่ยสปิวเลยนะส่วนตัวเธอเนี่ยก็ลอยเข้าไปหาพระเอกจากนั้นบทเพลงรักทั้งคู่เนี่ยก็ดุเดือดชนิดว่าขนนกที่อยู่ในหมอนเนี่ยก็จุยกระจายเต็มห้องเลยนะครับหลังจากเสร็จกิจผอ.เนี่ยก็ได้โผล่มาที่บ้านของพระเอกแล้วบอกให้นางเอกเนี่ยมอบตัวซะจู่ๆหัวหน้าเนี่ยก็ได้โผล่มาแล้วบอกกับผอ.ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนจัดการกับนางเอกเองจากนั้นหัวหน้าเนี่ยก็ได้ส่งซิกให้กับนางเอกเนี่ยหนีไปส่วนตัวหัวหน้าเนี่ยก็ได้แย่งปืนมาจากผอ.แต่ก็ทำไม่สำเร็จผอ.เนี่ยก็ได้ยิงไปที่หัวหน้าจนเขาเนี่ยกลายเป็นแมวไปเลยนะแล้วสถานการณ์เนี่ยก็ได้ย่ำแย่กว่าเดิมพระเอกเนี่ยก็ได้ถูกจับเป็นตัวประกันนางเอกจึงจำยอมให้ผอ.เนี่ยจับจังหวะนั้นผอ.เนี่ยก็ได้เห็นสัญลักษณ์การแต่งงานที่มือของนางเอกผอ.เนี่ยดูเหมือนจะผิดหวังและโมโหมากเลยนะแต่แล้วแก๊งทวงหนี้ติ๊งต้องเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาแล้วก็เข้าไปป่วนเพราะคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคือการทำหนังนางเอกจึงใช้จังหวะเนี่ยกลายร่างเป็นจิ้งจอกแล้วช่วยพระเอกเนี่ยหนีไปแต่เธอก็หนีไม่รอดจากกระสุนของผอ.เธอได้ถูกยิงและตกสู่พื้นแต่ก่อนที่เธอเนี่ยจะสลบไปเธอก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสาวทางด้านพระเอกก็ได้แบกนางเอกเนี่ยจนมาพบกับเพื่อนของเธอแล้วเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้รักษาแผลให้กับนางเอกทางด้านผอ.ที่ตามนางเอกมาไม่ทันเขาเนี่ยจึงเปลี่ยนแผนไปจับพ่อของพระเอกมาแทน พอนางเอกฟื้นขึ้นเพื่อนสาวเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะที่นางเอกเนี่ยแต่งงานกับพระเอกซะแล้วเพื่อนสาวจึงคิดวิธีหนีให้กับนางเอกโดยการปลอมตัวเป็นปีศาจและเข้าไปในฉากถ่ายหนังจากนั้นก็ใช้จังหวะชลมุนเนี่ยหนีไปส่วนผอ.หลังจากที่จับพ่อพระเอกมาได้ผอ.ได้ปลอมตัวเข้ามาปะปนกับการถ่ายหนังเพื่อที่จะจับนางเอกแบบเนียนๆพอหนังได้เริ่มถ่ายความวุ่นวายเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นผอ.ได้บินตรงไปที่นางเอกแต่ก็บินต่ำเกินไปจึงโดนพ่อของพระเอกเนี่ยดึงซะร่วงเลยนะผอ.จึงจับพ่อมาขู่กับพระเอกพระเอกเนี่ยก็ได้แต่ร้องขอนะว่าอย่าทำอะไรพ่อของเขาทางด้านนางเอกที่กำลังวุ่นวายกับลูกน้องของผอ.เธอก็ได้เดินตรงเข้ามาหาพระเอกและจับมือของพระเอกที่กำลังถือเข็มฉีดยาอยู่จากนั้นก็ทิ่มไปที่คอของเธอก่อนที่นางเอกจะสลบไปเธอเนี่ยก็ได้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด แล้วเวลาเนี่ยก็ผ่านไป 3 เดือน มันเป็นเวลายาวนานสำหรับพระเอกที่ไม่ได้เจอกับนางเอก พระเอกมาหาพ่อที่โรงพยาบาล แต่ก็พบเพียงวิดีโอที่นางเอกเนี่ยเคยคุยกับพ่อไว้ มันทำให้พระเอกเนี่ยคิดถึงเธอเอามากๆเลยนะ พอกลับมาถึงห้องเขาเนี่ยก็ได้แต่หยิบเสื้อของนางเอกมากอด เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะเยียวยาความรู้สึกคิดถึงของเขาได้ ในระหว่างนั้นหัวหน้าที่ดักรอพระเอกก็ได้โผล่มา แล้วได้ด่าพระเอกว่าที่นางเอกต้องมาหายไปเนี่ยก็เป็นเพราะพระเอก หลังจากทั้งคู่ทะเลาะกันได้สักพัก พวกเขาก็ได้มีแผนที่จะไปช่วยนางเอก โดยให้พระเอกศัลยกรรมหน้าให้เหมือนผอ.แล้วทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปที่คุมขังของนางเอก เมื่อมาถึงพระเอกเนี่ยก็ได้แสดงเป็นผอ.ได้อย่างแนบเนียนเลยนะครับ พระเอกบอกให้พัสดีเนี่ยพาไปหานางเอก ระหว่างทางพวกเขาก็ได้ยินเสียงนักโทษที่ตะโกนด่าพระเอกในร่างของผอ.ดูเหมือนว่าพวกนักโทษเนี่ยจะโกรธแค้นผอ.มากเลยนะครับ พอถึงห้องขังของนางเอก เธอเนี่ยก็ตรงเข้ามาทำร้ายพระเอกเลยนะ พระเอกจึงโชว์สัญลักษณ์ที่นางเอกเนี่ยเคยทำให้กับเขา ซึ่งในตอนนี้นางเอกเนี่ยก็ได้สูญเสียตัวตนและความทรงจำเพราะฤทธิ์ยาที่เธอเนี่ยถูกฉีดเข้าไป ในระหว่างที่พระเอกเนี่ยพาเธอหนีออกมาผอ.ตัวปลอมเนี่ยก็ได้เจอกับผอ.ตัวจริง ระหว่างที่เถียงกันว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมผอ.ตัวจริงก็ได้สยายปีกที่เขาภูมิใจนักหนา เพื่อยืนยันว่าเขานี่แหละคือผอ.ตัวจริง ทางด้านพระเอกก็ได้อ้างว่าตัวเขาจะกางปีกบินก็ตอนที่อยู่บนท้องฟ้าเท่านั้น แต่สุดท้ายความจริงเนี่ยก็ได้เปิดเผย หัวหน้าเนี่ยได้ถูกผอ.เนี่ยตบซะปลิวเลยนะ ส่วนพระเอกเนี่ยก็ได้ถูกจับและกำลังจะโดนผอ.เนี่ยจัดการ แต่แล้วโชคก็เข้าข้างพระเอก พวกแก๊งทวงหนี้ติงตองก็ได้โผล่มาอีกตามเคย แก๊งทวงหนี้ได้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปีศาจและได้ถูกจับมาขัง จากนั้นพวกเขาจึงแหกคุกด้วยการขุดดินจนมาโผล่สถานที่แห่งนี้ แล้วมีหนึ่งคนในแก๊งทวงหนี้ติงตองเนี่ยได้โยกสวิตช์ปล่อยนักโทษให้หลุดออกมา จากนั้นการต่อสู้ระหว่างนักโทษกับผู้คุมเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้น ทางด้านพระเอกเนี่ยก็ได้ชวนนางเอกหนี แต่เธอในตอนเนี้ยก็ยังจำพระเอกไม่ได้เลยนะ ส่วนผอ.ที่กำลังหัวร้อนก็ไล่จัดการกับนักโทษทุกคน พระเอกก็ได้ยั่วโมโหผอ.หัวหน้าจึงใช้จังหวะที่ผอ.เนี่ยกำลังหัวร้อนใส่พระเอกกระโดดขึ้นไปรวบผอ.แล้วลากลงพื้น แล้วนักโทษทุกคนเนี่ยก็ได้เข้ามารุมสกรัมผอ.จนเขาเนี่ยเสียปีกไปเลยนะครับ จากนั้นผอ.เนี่ยก็ได้ตรงเข้ามาจัดการกับพระเอก นางเอกที่เห็นพระเอกได้รับบาดเจ็บ ความทรงจำของเธอเนี่ยก็ได้ฟื้นคืนมา นางเอกที่โมโหมากเธอจึงจับผอ.เนี่ยเหวี่ยงออกไปทางหน้าต่างผอ.ที่ไม่มีปีกแล้วเนี่ยน่าจะเจ็บหนักน่าดูเลยนะครับ จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาหาพระเอกและบอกให้พระเอกเนี่ยอย่าพูด เพราะเธอคิดว่าพระเอกเนี่ยกำลังจะตาย แต่ที่จริงเนี่ยพระเอกจะบอกกับเธอว่าช่วยเรียกรถพยาบาลมารับเขาหน่อย หลังจากเรื่องวุ่นวายได้จบลง หัวหน้าเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นผอ.แล้วได้ตั้งกฎใหม่ว่าให้ปีศาจเนี่ยสามารถรักกับมนุษย์ได้ ทางฝั่งของพระเอกก็ได้เดินทางไปพบญาติผู้ใหญ่ของนางเอก จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข และได้ให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคน แต่ตัวหนังก็ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาของลูกพวกเขานะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดจบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ